สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Best Home Channel ครับตอนนี้เราอยู่กันที่รามคำแหง 164 นะครับ เป็นการรีโนเวทบ้านพักอาศัยขนาดใหญ่ครับ scope งานเนี่ยเรามีทั้งหมดหลักๆเลยคือ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือเฟสของงานต่อเติมนะครับไม่รู้ว่าเรียกงานต่อเติมได้หรือเปล่าเพราะว่าใหญ่มากๆเลยนะครับด้านหลังผมครับ กับอีกเฟสหนึ่งหลักๆ ก็คือเป็นของตัวบ้านเดิมนะครับสำหรับ EP เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ดูก่อนในตัวบ้านเดิมเรามีงานอะไรกันบ้าง งานที่ได้รับข้างในเนี่ยเป็นงาน รื้อถอน ในหลายๆส่วนแทบทั้งหมดเลยนะครับงานก่อฉาบ ทำเสียมทำเอ็นทับหลัง หน้าต่างประตูทุกบานเลยงานพื้นขัดมัน นะครับ ในส่วนของฝ้าฉาบเรียบระบบไฟฟ้าระบบประปาเดี๋ยวตามกันมาดูทีละส่วนเลยครับงาน skim ผนังที่ยืนอยู่เนี่ยขาวหมดแล้วตอนนี้ skim ไปเรียบร้อยแล้วก็รองพื้นเรียบร้อยแล้วครับจะเหลือในเฟสของสีจริงนะครับ สังเกตดูดีเนี่ยตัวพื้นเนี่ย เรียบเนียนมาก ตรงที่มี error เนี่ยจะมีโน้ตเอาไว้เพื่อปรับแก้นะครับ ก็คือให้ลดระดับลงไปกี่มิลกี่มิลนะครับสำหรับ พื้นข้างบนเนี่ยจะมี พื้น 2 ชนิดก็คือเป็น Engineering Conwood 1 type นะครับแล้วก็เป็น SPC ที่เป็นกระเบื้องยางคลิกล็อกอีก1 type นะครับ ตามกันมาที่ห้องนอนก่อนแล้วกันดูห้องนี้ก่อน โอเค ตอนนี้ก็คืองานฝ้าเนี่ยเราดำเนินการฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอเจาะ ไฟที่เป็นดาวไลท์แล้วก็ใส่พวกดวงโคมนะครับเก็บสี งานไฟเนี่ยเหลือติดหน้ากากอุปกรณ์ก็จะจบแล้ว ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยมีการฉาบเอาไว้ หมดแล้วเพื่อที่จะรองานกระเบื้องเข้ามานะครับ ระบบน้ำดีน้ำเสียจัดการเรียบร้อยหมดแล้วครับ ในส่วนของ ไปห้องนอน master ดีกว่าห้องอื่นจะคล้ายๆกันนะครับบ้านจะค่อนข้างใหญ่โถงรับรองกว้างมากๆเลยเข้ามาดูกันตรงนี้ก่อน บ้านเนี่ยอยู่บนเนื้อที่ประมาณ1ไร่นะครับ อันนี้เป็นห้องนอน master ครับก็คือจะสบายเลยตรงนู้นเป็นวิวท้องนาแล้วก็ ริมน้ำสบายเลยครับ step จะคล้ายๆกันหมดเลย ตรงนี้จะมีฝ้าหลุม1หลุม โอเคมาทางนี้กันเลย ในสำหรับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเวลาเรากัน error ก็จะมีโน้ตเอาไว้เวลาปรับ revise แก้นะครับก็จะว่าตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนบ้างเว้นร่องเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ หน้างานจริงก็เวลาทำก็จะได้ไม่ผิดพลาดกันนะครับ โอเค ในส่วนของราวกันตกเนี่ยพวกอย่างเงี้ยมันจะเป็น ของเดิมอ่ะมันจะเป็นลูกกรงสมัยก่อนนะครับเป็นลูกกรงสมัยก่อนที่แบบเก่าๆหน่อยเราทุบทิ้งหมดเลยทีนี้ระดับเดิมเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ ตรงที่มือผม ในแบบถาปัดที่ออกแบบใหม่คือมันจะมีราวกันตกที่สูงขึ้นตรงนี้ก็เลยจำเป็นที่ต้องเทเอ็นขึ้นมานะครับอันนี้กำลังเข้าแบบอยู่ ครับในส่วนของงานกระจกประตูหน้าต่างเนี่ยกระจกทั้งหมดเนี่ยเป็นกระจกที่เป็น Euro grey ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเกรดพรีเมียมประตูเนี่ยเป็นประตูไม้สักเป็นประตูไม้จริงเนื้อแข็งแทบทั้งหมดเลยนะครับเป็นของที่เป็นเกรด high-end ทั้งหมดเลย2ส่วนเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยเป็นคนจัดหาเข้ามานะครับเพราะว่าเขามี dealer ที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้โดยเฉพาะเลย ในส่วนของชั้น 2 ที่เราเห็นโล่งๆเนี่ยหลักๆ 80% ของชั้น2เนี่ยจะเป็นงาน built-in แทบทั้งหมดเลยครับ ครับตอนนี้อยู่ในส่วนของห้องน้ำนะครับตรงชั้น1ครับชั้น1เนี่ยมีการแยกกระเบื้องทิ้งทั้งหมดเลยครับแล้วก็ผิวผนังเนี่ยมีการฉาบใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าของเก่าเนี่ยผนังล้มทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของท่อน้ำดีน้ำทิ้งเนี่ยเดินไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่มีการ มัดเหล็กล็อกท่อน้ำทิ้งไว้เทธรณีนะครับให้ได้ตามแบบ ในส่วนของงานพื้นเนี่ยเรา กลมดิกเลยเรา coring เราใช้เครื่อง coring ทั้งหมดเลยนะครับ งานก็จะค่อนข้างเป๊ะเลยครับในห้อง ครับ sizing ของบ้านเนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่เอางี้มีฟังก์ชันที่ห้องหนึ่งเป็นห้องสำหรับไหว้บรรพบุรุษเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนจีนจะสร้างห้องไว้ห้องหนึ่งเลยสำหรับ ห้องของบรรพบุรุษเลยครับ เนี่ย ครับ ถ้าชอบในผลงานของพวกเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ Best Home ด้วยนะครับทีมงานจะพยายามผลิตคอนเทนต์หรือว่าพาดูหน้างานอย่างนี้บ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ